นะครับหรือท่านจะบูรณะบุญวัดก็ปักไว้นะครับหลวงพ่อพระโสภณวราภรณ์นะครับเจ้าอาวาสวัดวรนาถบรรพตวัดของเรา ซึ่งท่านดำรงตำแหน่ง เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมอารมณ์ขององค์สมเด็จปีเกิดของท่านนะครับก็กราบเรียนเชิญที่นะครับได้พาลูกพาหลานมานะครับก็ขอบุญบารมีในครั้งนี้นะครับ
ชาวไทยเราก็คือในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษา ก็จะมีการ หล่อเทียนเพื่อถวาย ธรรมบูชาแล้วก็สังฆบูชา เทียนที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการหล่อในครั้งนี้เนี่ย นอกจากจะถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดเขากบหรือวัดบุรณบรรพตพระรามหลวงแห่งนี้แล้ว ก็จะนำไปถวายกับวัดวาอารามต่างๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล อาจจะมีประชาชนไปถวายไม่ถึงก็จะนำส่วนหนึ่งไปถวายให้กับวัดเขตชนบทนะวัดเจริญพรนะ
ครับ โครงการนี้ น่าจะได้ความ จาก
ก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมทุกท่านที่ได้ชมทางรายการนี้ว่าถ้าเกิดมีโอกาส ได้มาที่จังหวัดนครสวรรค์ หรือมีโอกาสได้ผ่านมาที่จังหวัดนครสวรรค์ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษา ดังนั้นว่าทางวัดก็ โครงการที่จะปฏิสังขรณ์ ศาสนา บนยอดเขากบวัดเขากบ หรือวัดวรพจน์พระรามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยเฉพาะท่านหลายที่มีโอกาสได้มาที่จังหวัดนครสวรรค์ หรือมีโอกาสได้ผ่านไปทางภาคเหนือก็ขอเชิญทุกท่านได้ มาร่วมทำบุญด้วยการมาหล่อเทียน ประจำปีเกิดเทียนสิบสองนักษัตริย์ซึ่งก็ถือว่า บนยอดเขากบแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ บ้านคู่เมืองของเราก็คือมี เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มี บาทจำลองสมัยของกรุงสุโขทัย แล้วก็มี รูปหล่อของหลวงปู่ทองซึ่งเป็นพระมหาเถระ ที่มีความขลังดังศักดิ์สิทธิ์เป็นที่นับถือของประชาชนทั่วไป แล้วก็การจัดประกอบพิธีหล่อเทียนในครั้งนี้ เรียกว่าหล่อเทียน พรรษาสิบสองนักนักษัตริย์ประจำปีเกิดอาจจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้มีการจัดประกอบพิธีอย่างนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาส ให้ญาติโยมทุกท่านที่มีปีเกิดแต่ละท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อเทียนประจำปีเกิดของท่าน โดยทางวัดก็มีโครงการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์พัฒนายอดเขากบแห่งนี้ให้มีความมั่นคงแข็งแรงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของประชาชนในจังหวัดนครสวรรค์และประชาชนต่างจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงในกรุงเทพมหานครมีโอกาสก็จะได้มาพักผ่อนหย่อนใจมาร่วมทำบุญยอดเขากบแห่งนี้ขอเจริญพร
โอเคอันเนี้ย
ถึงปีกุลก็จะเป็นเจ้าภาพได้ตามปีเกิดญาติโยมเกิดปีไหนเกิดนักษัตริย์ไหนก็มาเป็นเจ้าภาพหล่อเทียนได้ประจำปีเกิดนักษัตริย์นั้นตามกำลังศรัทธา
โอเคครับ
นะครับ ได้รับรอง